สวัสดีค่ะทุกคนใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเต่าอ๋อ เต่าเรียกแม่คุณขาตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ Shenee ค่ะ Shenee นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะใช้จริงๆแล้วเห็นผลจริงๆคุณขาประมาณนี้นะใช้ประมาณนี้นะนี่ทาเลย ใต้วงแขนเราหรือว่ารักแร้เรานะคะหนึ่งข้างต้องทาสองข้างนะคะคุณขานี่แล้วก็ใครที่มีปัญหารักแร้ดำนะคะเขาก็ช่วยได้แล้วใครที่ชอบถอนขนรักแร้จนเกิดหนังไก่เขาก็ช่วยได้ค่ะคุณขาตัวนี้มันเลิศมากๆถ้าข้อศอกเราดำเข่าดำก้นดำขาหนีบดำซอกคอดำเขาก็ช่วยได้นะคะ Shenee นะคะเป็นตัวที่จะใช้จริงๆเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ รักแร้นิดนึง โอ้ย คนจะแบบเฮ้ยพี่จ๋า เป็นไงคะ เป็นไงคะ รักแร้ของอีจ๊ะค่ะคุณขามันเลิศมากๆค่ะต้องไปตำกันนะคะไปหาซื้อกันเลยค่ะ Shenee ค่ะ ฉัน love คุณมาก24 ชั่วโมงใน1วัน24 ชั่วโมงคือแบบฉันออกไปไหนฉันก็มั่นใจ ฉันว่าแขนเข้าไม่ได้ <laughs> ตำค่ะตำค่ะ Shenee จ้า